เพื่อนครับพบกับวังคำแฟมิลี่ครับวันนี้ผมมีสินค้าส่งมาให้นะครับก็เลยจะมา พาเพื่อนๆนะครับมาลุ้นเปิดดูว่ามันคืออะไรนะครับมารีวิวนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับที่ผมสั่งมาทาง Lazada นะครับผม โอ้โหมันต้องดีแน่ๆนะครับเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมในวันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับ ก็เลยสั่งซื้อมาในราคาย่อมเยานะครับผม ไปดูครับมันคืออะไรครับ โอ้กล่องก็ใหญ่พอสมควรนะครับประมาณ สี่สิบหรือห้าสิบเซนนะครับความยาวความกว้างก็สี่สิบประมาณนี้นะครับ ส่งมานะครับ จากหน้าซองถึงผมนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมก็จะเปิดเลยนะครับ ดูสิว่ามันคืออะไรครับผม อ่า นี่เป็นใบทะเบียนสินค้านะครับ ติดมาให้อย่างดีครับผม อ่าเดี๋ยวต้องใช้ มีดนี่นะครับ <laughs> เชาะเชาะออก กาวเขาดีมากนะ ฝั่งนี้ก็ ตรงเที่ยงตอนนี้เราก็มา ว่างๆก็มาเปิดดูครับว่ามันคืออะไร เอาละครับ อ่า ตึมตึมตึมมันคืออะไรเอ่ย ยังครับยัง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  ยังครับยัง ก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับผม ค่อยๆนะครับค่อยๆเปิดออกมายังครับมีการกระแทกอีกชั้นหนึ่ง โอ้แล้วก็มีถุงพลาสติก นะครับป้องกันกระแทกมาตึ้ง คุณคุณครับคุณคุณ โอ้ เอาเปิดเปิดออกมาดูมันคืออะไร โอ้โหมาเลยครับ มันคือถ้วยรางวัลนั่นเอง นะครับเดี๋ยวผมจะให้ น้องๆคุณครูเขา ทำสติกเกอร์มาติดตรงนี้นะครับว่าเป็นรางวัลอะไรนะครับ ตอนนี้หัวมันยังไม่มีนะครับตอนนี้ โอ้สวยนะครับเพื่อนๆ ออกมาดูครับมีกี่ใบเอ่ย โอ้โห มีครับมีใบเล็กด้วยครับ ใส่ คละเคล้ากันไปนะครับผมสั่งมา ในราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวจะบอกนะครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องไปหาซื้อตามร้าน เครื่องเขียนแถวบ้านเราครับแพงจัดนะครับเราสั่งมาอย่างนี้แหละ เราอยากได้กี่ใบเราก็สั่งมาเป็นชุดนะครับ โอ้ยังมีเยอะครับมีเยอะเราห่อกันกระแทกมา ห่อมาดีนะครับโอเคเลย นี่ครับหัวมันหัวมัน นี่ครับหัว อ่า เดี๋ยวเราค่อยใส่นะ เราลื้อดูก่อนว่าของเราครบไหมนะครับ โอ้โห เอาตรงนี้ออกก่อน ก็ดีนะฮะถ้าทำออกมาก็โอเค ใช้ได้นะครับใช้ได้อันนี้เป็นใบเล็ก ใบเล็กเราก็ให้ ครับ นี่ โอ้นี่ใบใหญ่ครับ นี่ใบสูง นี่เป็นสองชั้นนะครับผม ต่อไหลแล้วเนี่ยสาม หกเจ็ดใบละ ดูสิครับว่าผมสั่งกี่ใบ น่าจะเก้าใบครับเพื่อน นี่ก็เป็นใบเตี้ยอยู่ครับ ใบเล็กอีก โอ้โอ้ปีกปีกก็ไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่ ครับสวยสวยพอสมควร ก็เท่ากับราคาที่เราสั่งนี่แหละครับ เราเอามางานการกุศลนะครับผม เราไม่ได้มีงบมีต้นทุนอะไรให้ เราใช้เงินส่วนตัวพวกเราเนี่ย เพื่อจะ หารายได้ให้โรงเรียนเข้าโรงเรียนครับ โอ้นี่ก็หัวมัน หมดหรือยังเอ่ยมีแปดใบไหม หมดแล้วนะครับ ถ้วยรางวัลทั้งหมดแปดใบครับ แปดใบ แพ็กเกจมาดีครับของไม่ไม่ไม่เกิดความชำรุดเสียหายนะครับ มีใบใหญ่ มีใบใหญ่สามใบแล้วก็ใบเล็กอีกห้าใบครับ นี่ครับ ขนาดลดหลั่นกันลงไปนะครับเตี้ยแล้วก็กลางแล้วก็สูง อ่ะเดี๋ยวไปลองใส่ นะครับใส่หัวมัน อ่ะลองใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ขันเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆ ขันเข้าไปให้สุดเลย อ่าโอเคเลยเป๊ะ ครับส่วนตัวข้างล่างเนี่ยฐานข้างล่างเนี่ยเรา จะขันอีกทีก็นี่ครับขันน็อตตัวข้างในเนี่ย ตรงไหนเนี่ยมันจะอยู่นะครับ นี่เราเอา ขันตัวนี้ไปก่อน นี่ครับเดี๋ยวเราก็ปรับให้มันได้ นี่ครับนี่คือตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวกลางครับตัวกลางหัวเหมือนกันหมดนะ อ่าเราขันตัวกลาง นี่ครับ เอาเหมือนกันมันจะได้ไม่เกิดการเปรียบเทียบอันนั้นสวยอันนี้ไม่สวย วันนี้หาซื้อได้ง่าย เรานั่งอยู่บ้านแล้วก็สั่งเลยครับทางลาซาด้าเลย ก่อนต้องขับรถตระเวนไปซื้อตามร้าน เพิ่มค่าน้ำมันเข้าไปอีกนะครับ จากที่จะประหยัดก็เพิ่มไปอีก แต่นี้เราก็เสียค่าส่งนิดหน่อย ถ้าซื้อใบใหญ่ๆก็ใบเดียวก็พันสองพันสาม นี่ผมซื้อเป็นเซ็ตนะครับแปดใบนี่พันสองร้อยกว่าบาท เกือบพันสามครับนิดหน่อยขาดนิดพันสามนิดหน่อย เนี่ย เป็นไงครับเพื่อนๆครับ อ่าเดี๋ยวใส่เพิ่มอีกครับผม ยังมีอีกครับ ยังมีอีก ห้าอันโอเคห้าอันพอดี ครบครับหัวมันถอยให้มาครบ โอ้เหนียวเหมือนกันครับถุงพลาสติก ฉีกมือเดียว <laughs> เลย นานหน่อย โอเคครับได้แล้ว นี่ครับ ก็เคลือบสีทองก็สวย เงางามเหมือนมีคุณค่าเหมือนกันนะครับผม เลือด ได้ครับ ครับเข้าเลยครับ วันนี้ทำง่ายครับ เอาตอนนี้ก่อนเดี๋ยว เน้นเน้นลงไปเอามือไปดู ดีมันหมุนตาม แต่ได้อยู่หรอกครับ โอเคเดี๋ยว ใส่หัวตัวนี้อีก โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ โอเคครับผมเอาให้ แน่นนิดนึงก็พอครับ ครับ วันนี้ใบสุดท้ายใบสุดท้ายท้ายสุด ใบเล็กครับ นี่ก็เป็นขวัญและกำลังใจนะครับ สำหรับเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ที่แข่งและได้ถ้วยรางวัลไปถ่ายรูป เป็นกุศโลบายให้เขาออกกำลังกายนะครับ อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆได้ครบแล้วครับแปดใบครับ ก็สวยงามนะครับสวยงามออกการพอดี ครับเหมาะแล้วกับฟุตบอลการกุศลของเรานะครับ จะ ทำกีฬานะครับฟุตบอลการกุศลนะครับวันที่สิบเจ็ดนี้มีนานี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่โรงเรียนบ้านนาจารนะครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนครับสำหรับถ้วยรางวัลของเรานะครับนี่ครับ ก็สวยดีนะครับสวยดีในราคาย่อมเยานะครับ ใช้กับงานการกุศลนะครับ ของการแข่งขันกีฬาเพื่อพัฒนาโรงเรียนนะครับ นำเงินส่วนหนึ่งมาพัฒนาโรงเรียนแล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับเพิ่มให้กับโรงเรียนอีกนะครับจากที่มีอยู่แล้วก็ติดเพิ่มได้อีก นะครับเป็นฟุตบอลการกุศลนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวังคำแฟมิลี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ